เฮ้ยเป็นไรวะน่ะ
อ้าวพี่เล็ก
เออเป็นไรอ่ะ
เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
โอ้โหเป็นมาเป็นมานานยัง
แย่เลย โหเป็นมาเดือนกว่าแล้วเนี่ย
โอ้เฮ้ยเนี่ย
แย่เลย
ไอ้ห่าต้องถ่ายต้องถ่ายรูปไปดูหน่อยเว้ย
หมอบอกว่า
แย่เลยเว้ยห่าแล้ว
เดินเอียงเป็นเสียศูนย์เลย
แล้วแล้ว แล้วใครมามานั่นให้วันเนี้ยใครใครมา ขายของให้อ่ะ
ก็ต้องทำเองกับลูกสาวเนี่ยทำไงเนี่ย
โอ้โห
ไปหาหมอบอกว่าบางครั้งต้องผ่าอย่างนี้อย่างนั้น
เอ้ยเราลองดูที่เดินได้ไหม
โอ้โหปวดมาก
โอ้โห
ผมเดินมากต้องนั่งนะเนี่ย
เหรอ
คนปวดจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเว้ยเฮ้ยเอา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 
ปวดปวดนะ
เลือดเนี่ยมันมีร่องรอยของเลือดหรือว่าอะไรสีแดงๆไหม
ครับ สวัสดีครับผมอบตเชนสะทองบุญ
พี่อนุวุฒิยืนยันนะคะว่าวันนั้นเนี่ย
นะครับ เออวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ แผ่น เอ็กซ์ สามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมขอเท้าความนิดนึงนะฮะ ผมเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้น นะครับผมเป็นมาสองเดือนนะครับ เอ่อก็มีคุณออมสินแนะนำให้ผมได้ใช้แผ่น เอ็กซ์ สามสิบเก้า นะฮะ เอ่อผมก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกๆผมใช้มา ก็เป็นปกตินะฮะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมเชื่อผมยังแอนตี้เลยครับว่าเอ๊ะไอแผ่นเล็กๆแค่นี้ จะใช้ได้ผลได้อย่างไร ผมก็ทดลองนะครับหลังจากที่คุณออมสินนั้นได้ ให้ผมมานะครับ ผมเดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บนึงนะฮะ วางกล้องกล้องแป๊บนึง นะครับแล้วผมจะเดินให้ดูนะฮะ หลังจากที่ผมใช้ เอ่อ เอ็กซ์ สามสิบเก้า นะครับหรือว่า เอ็กซ์ สามสิบเก้า นั้น ครั้งแรกๆนะครับผม เอ่อไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้แผ่นแค่นี้ไอ้แผ่นเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะ ใช้ได้นะครับ มันจะใช้ได้แล้วมันจะหายได้ยังไงผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับแผ่นเล็กๆแค่นี้นะฮะ นะประสิทธิภาพดีมากครับเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนฮะ อ่าครั้งแรกๆผมที่ผมเป็นเนี่ยผมจะเดินเอียงเลยครับเดินเอียงเดินเสียทรงนะครับแต่ณวันนี้นะครับผมเชื่อแล้วนะครับว่าแผ่น เอ็กซ์ สามสิบเก้า นั้นใช้ได้จริงผมเดินให้ดูนะฮะ นะครับ อันนี้ผมจะเดินเป็นปกตินะเป็นปกติได้นะครับณตอนนี้ ครั้งแรกๆนะผมแอนตี้นะผมแอนตี้ว่าผมใช้หนึ่งสัปดาห์แรกนั้นก็เป็นอาการปกติ คุณออมสินก็โทรมาถามผมบ่อยๆว่าเป็นไงบ้างผมก็ยังเหมือนเดิมยังปวดยังเหมือนเดิมนะฮะ เป็นสองอาทิตย์ก็ยังเหมือนเดิมสามอาทิตย์ก็ยังเหมือนเดิม จนผมจะไม่อยากจะใช้ นะครับแต่ก็ในเมื่อเราซื้อมาหนึ่งกล่องแล้วเนี่ยก็ลองใช้ให้หมด นะครับเชื่อไหมครับว่าหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยอาการผมดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ผมเคยไปปรึกษากับคนที่เคยเป็นมาแล้วแล้วก็ปรึกษาหมอเนี่ย นะครับ เขาบอกว่าขั้นต่ำคุณจะหายภายในหกเดือนถึงหนึ่งปี นะครับต้องใช้เวลานานขนาดนั้นจริงๆด้วยครับเพราะว่า ญาติผม แถวๆนี้เป็นกันหลายคนแล้วก็ใช้เวลาเป็นปี ต้องไปหาหมอต้องไปทำอะไรหลายอย่างนะครับใช้เวลาหนึ่งปีนะครับแต่ผมไม่น่าเชื่อแล้วใช้แผ่นตัวเนี้ย นะหนึ่งเดือน เดือนกว่าๆเท่านั้นผมอาการดีขึ้นแล้วผมเดินได้สะดวกเลยนะครับ เห็นนะฮะ ของเขาดีจริงๆครับนะจงเชื่อมั่นเลยว่าแผ่น x39 เนี่ยหรือแผ่น x39 เนี่ยดีจริงๆครับนะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักเรามีคนรักบอกให้เขาใช้นะครับบอกให้เขาใช้ว่า ตัวนี้มันเป็นสเต็มเซลล์นะครับแผ่นตัวนี้เป็นเป็นสเต็มเซลล์ที่จะไป รักษาเซลล์ที่มันเสื่อมในร่างกายของเรานะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า ผมเนี่ยผมใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยผมไม่เคยไปหาหมอเลยตั้งแต่ผมเป็นกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นมาเนี่ยสองเดือนเนี่ยหมอเนี่ยไม่เคยกินเงินผมเลยนะฮะและไม่ได้เงินจากผมเพราะว่าผมไม่ได้ไปหาหมอเลยนะผมใช้แผ่นตัวนี้แล้วก็ทำกายภาพบำบัดที่บ้านนะครับนะโอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆผมจะแชร์ประสบการณ์ให้มากกว่านี้ <coughs> ให้มาก <coughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ให้มากกว่านี้นะเพราะว่าผมหายได้อย่างไร และแผ่นตัวนี้มันดียังไงนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันครับสวัสดีครับ